นอนใช้คืนเหนียว
คืนนี้
จะว่าอันนางใบนี่
เขายันนอนนาลุงเงินบ่หรือใดหรือนอนสิใด
เอ้า หรือบ่ได้นอนเลยบ่
จะบ่นอนดอก
บ่มีที่นอนเนาะ
อยู่กลางบ้านเมื่อคืนนี่สิแม่
เออ
อาละวาดอาวุ่นวายในกลางบ้านน่ะ
อืมเราบ่นอน อืมเขาก็ย่ามได้คืนนี่ย่ามเขาก็เนื่องไพ่บนเขาไหลกัน
เออ
ทหารน่ะบ่
โย
เมื่อวานนี่ถ้าหาลายให้นะเมื่อวานนี่
พวกของร้อนเขาแล้วเอาวานเนี่ยเขาก็มาหลับเขานั่นดิเขามันขึ้นไปหาวุธนะนั่น
เขาบ่อยากเก็บไว้เนาะ
อืม อืมเขาก็อยากให้เอามือเขาว่าว่าเมื่อบ้านพ่อบ้านแม่เขาแล้วเออ
ทางการจะตั้งเขานะบ่
ไปแล้วคน
ล่าสุดได้ยินข่าวยินข่าวว่าสาวใบหนีออกจาก
ไปเลาก็สิกลับมาอีกเดะแม่เอ้ย
บ้านแล้ววานนี้เนาะ
ฮะ
เลาก็สิกลับมาอีกว่าเทิน
จักจักสิไปสิมาจะจังใดจังหวะพังเบิ่งแล้ว
บ่เกินสองมื้อหรือสามมื้อเลาก็มาอีก
พังเบิ่งแล้ว
สาลูกว่า
หากถ้า
เอา
ตอนนี้เมียเลานี่บ่ทันได้ไป
เมียมันนี่อยู่ในบ้านซ้ำ
มีแต่ว่าเราแก้ปัญหาแก้ปัญหาให้
หาวุ่นอยู่
ซื้อบ่อนอยู่บ่อนเซาให้เลาต่างหากหั้นแหละ
ชื่อจักว่าคำว่าซ้ำชื่อน้ำแถวนั้น
มีแต่แนวนั้นแหละทางลูกว่า
มีผู้อยากขายผู้หยัง
เพราะว่าเลาก็สิไปทางใด ไปทาง ทางใดก็บ่มีบ่อนสิไปแล้วหั้นนะ
บ่มีนะ บ่มีไผเอา
มีแต่ว่าปลุกตูบปลุกทางให้เลาแหละ
ไผก็บ่เอา
ในเมื่อไอ้เทิด
พากันอยู่หั้น
ไอ้เทิดเราก็เป็นคนบ้านนี่เนาะ
แม่น
อยู่ได้ดีแหละ
ไอ้เทิดเลาก็เป็นคนบ้านนี้
ถ้ามันบ่ได้เป็นตาน่ะ
บ่สมมุติว่าซื้อให้ลูกชายเจ้าเด้ใส่ชื่อลูกชายเจ้าก็สิบ่ให้ซื้อบ่สมมุติว่าแบ่งเอาดินน้ำน้องเพิ่นนี่
เอาก็ ชื่อมันคนละ อันนั้น
บ่ต้อง
คือเฮา
นี่บ่ได้มันน้อย
อันนี้นะเฮาว่าแบบนี้เด้อแม่ขอขอว่าแบบนี้
ดิน
สมมุติว่าเรามีที่มีทางปลูกถูกปลูกผามให้เราแล้วเรามอบให้เราน่ะเบิ่งเมียเราเราผูกเมียเราในที่ดินของเราเองในตูบของเราเองก็สิบ่มีไผว่าบัดนี้
แม่นบ่มีไผว่า เลาก็สิดูแลเมียของเลาหั้นน่ะ
บ่มีไผว่าหากมันสิเบิ่งหรือมันสิแบบใดอ่า
เราต้องคอยอบรมเลาไปแนวนั้น ทางลูกว่า
แค่ละเสียคน
มัน
ซั้นแล้วเสียคนเบิดสอง
บ่สองเนาะ
เสียเลย
เดะแม่เอ้ย
เสียเลยเห็นบ่วานเนี่ยทิมโปลงไป
ถ้าไล่ไปนี่ก็บ่หวิดคือเก่าแบบนี้แหละแม่เอ้ย
บอกว่าพังเมื่อยเลย
เจ้าไล่แนวใดก็บ่หวิด
อืม
เลยคนบ่ไปเนาะ
ถ้าว่าเจ้าไปบอกเจ้าหน้าที่อิหยังมาเอานี่ก็เจ้าต้องมีเงินให้เพิ่นได
อืม เขา โหเขาหาเงินได้
ได้เสียเงินอีก
หากเขาไล่เพิ่นว่านเนี่ยเขาว่าท่านว่านอีพรไปบอกเขามาไล่ว่านเนี่ย
บ่ก็ค่า นู่นค่านี่เพิ่นนั่นแหละทำเอกสาร
มันขวง ไปเห็ดของเขาสอกเพื่อนสอกซ่านคนอยู่บอกมันกับว่าพังบักเถิดโอ้ยตายเลย
มีแต่ว่าหาที่อยู่ที่เซาให้เลาแหล้วเนาะเว้าอีหลีเนาะ
แม่น
จักสิหาทางใด
อันเถียงนี้เดะซะนานานี่
จากละเทียงนี่เขาบอกหาน้ำลาวนี่
เพิ่นเพิ่นบ่อยากขายบ่
นี่แหละดินตัวนี้เด้ดินตอนนี้
จากละเท่านี่
เพิ่นเพิ่นบ่ขายดอกอันนี้เนาะ
อืมจากละเท่านี่เราอยู่
เพราะว่าดินเรา ได้อ้อยหนึ่ง
แบบดินบ้านดินบ้านดินหยังอะนะดินรวมน่ะ
ดินบ้านดินรวมบ่มีละ
ดิน ดินรวมบ่มีบ่ในบ้าน
บ่อึดดอกจักเขาสิขายบ่ขาย ดินบ้านเขานะดินโรงหำโรงเรียนเขาเขาก็เฮ็ดโรงหำโรงเรียน
ดินส่วนบุคคลนี่แหละนี่ฮะสมมุติว่าให้ไปอยู่ข้างนอกบ่ซินี่
อืม
อยู่ไกลๆหมู่แบบว่าห่างหมู่แหน่หั้นนะก็บ่ถึงว่าขั้นไกลอยู่ริม
อืม
ประมาณสักประประมาณช่ำนี้เนาะไกลจากบ้าน
บ้านแบบนี้ก็ได้ แม่นประมาณส่ำนี้ก็ได้ไกลจากบ้านนี่เลาจั่งบ่ไปวุ่นวายกับผู้ใดหั้นนะ
จักแลแถว
ทางลูกว่า
เฮือนเขานั่งแหล่เนี่ยบ่จักบุ
เพราะเพราะว่าตอนนี้นะมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาเนาะว่าความซื่อเพิ่นว่า
แม่น
ขออันปั้นน้ำเขาหำบ่จักเขาอยู่แหละเขามานัด
อยากขอซื้อให้เลาหั้นนะพอได้ปลูกกระตูบอยู่
เขาผมมีดินหลายเขาลงลงเลงเลนี่แหละ
เอาเล็กๆเอาน้อยๆก็ได้
ถ้าว่าเจ้าสิไล่เลาไปเลาก็ไปบ่หวิดเจ้าดอกแม่
เออคันแบบว่า เขาว่าพุกตูบพุกบู้ให้กับบ่ให้เอาเงินให้มันได้คันแบบว่า
แม่น
เออซื้อดินเนาะเฮ็ดให้แนวนั้นแนวนี่ล่ะให้
คือแผนของเพิ่นนี่
เฮ็ด คันแบบเอาเงินให้มันแล้วโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
แผนของเพิ่นนะคือว่า
เออ
ชื่อดินให้แล้วจะปุกบุกตูม
บ่ได้ดอก
ปลูกตูบแล้วก็ซื้อ
ให้แล้วล่ะสิผูกเมียเราไว้ละปัวป่านนี้เ
เออ
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
พิ่นว่า
บ่ได้ดอกคันแบบอันนี้นะ
ให้นะ อย่างน้อยก็ให้บ่เทิดดูแลเมียนี่กินหืดกินยานี่
จักบักเทิดแล้วมันสิอยู่บ่จักน้ำมัน มันคนไปคนนั้นน่ะ
อย่างน้อยเดือนหนึ่งนี่น่าจะมีสติกลับคืนมาได้หลายเติบทางลูกว่า
มันคนอยู่คนไปคนบ่ได้อยู่ซักมันสิ
เลารักแพงกันไดไปเห็นแต่ละเทื่อนี่พากันอยู่รักแพงกัน
มันสิปล่อยไว้นี่ หักแพงแล้วหักแพงหักบ่เบิ่งบ่คั่วบ่สั่งน่ะปล่อยมันไปหาวุ่นหมู่นั่นเออไปหาวุ่นวายบ้านเมืองหักแพงก็ไปเฮ็ดไปหาว่านี่บ่คมเฮงหมู่น่ะ
อันนี้แหละนั่นจังอยากแบบว่าใครมีเรามีดินเดินผูกกับคัน
โอ้ย มันหายมันไหลหนี้นะมัน
ผูกในเถียงลุงเงินเราก็บ่ให้ผูกแล้วเนาะ
ใบผูกแล้วเถียงเรา
เถียงลาว
แม่นเถียงเลาอะนะ
คือมาผูกอยู่เฮือนแม่แม่ก็บ่ให้ผูกแล้ว
ใบผูกแล้ว
เฮือนลูก
แม่น นอกจากที่ดินของเลาเองหั้นนะ ให้เลาอยู่เอง บ่ให้เลาไปวุ่นวายกับผู้อื่นหั้นนะ อยากให้อยู่ดินของเลาเองเดี๋ยวนี้นะ
นี่เราเองนะจักหาดินนะไส
แต่ย้านว่าแม่พอสิรู้จักหั้นนะว่าผู้ใดสิขายให้ได้แหน่หั้นนะ
จักจังวะ
นี่นะนี่ทางที่นาเพิ่นนี่ แถวทางเข้าแถวต่อแถวนี้แถวทางเข้านี่
จักแล้วพอเท่าซีน่ะมาจักมันเรา
แม่นว่าง่ายขอเพียงแต่มีเงินพอน้องแพทย์เลย
ถ้ามีเงินนี่น่าจะมีบ่อนขายเนาะเบาหลีเนาะ
นี่อยู่แล้วบอนขาย
น่าจะได้อยู่แหละ
อย่านี่ อย่าไปอันให้มันเงินน่ะ
แม่นบ่ให้แล้ว
โดย
คันให้มันแล้วเห็นเมื่อวานนี่
คันชื่อคันชื่อที่ดินนี่ก็สิเอาแผนนี้
ไปทางไร
ให้เป็นชื่อบ่าวเทิดแน่เป็นชื่อสสะพานบุญแน่เนาะให้สองชื่อแล้วเราขายบ่ได้
แม่น ขายบ่ได้
อ่าถ้าว่าของมันหมดอันนั้นมันขาย
ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดบ่ยินยอมแล้วขายบ่ได้
แม่น ซั้นแหละ
อาลีแล้ว
นะ
ซั้นแหละเลาขาย
แม่นแล้ว
ไม่มันขายแล้วเฮือนข่อยว่าว่า
เนาะ สิไปเว้าหัน
คิดไผเออ
เว้าไปหันอีกเนาะ
เออเขาจะขายก็ขายแล้วเฮือนข่อยเพราะว่าซื้อให้ข่อยพอแห้งแหละเพราะว่า
อืม
เออ
พอดีแห้งเป็นการสนับสนุน
แน่มาแล้วบาทนี่เจ้าแฮกเป็นตะนายเลย เขาบ่อยากอยู่แล้วเขาก็ไปแล้วบาทนี่ขายแล้ว คือมันนั่นนี่แล้วคือมันไปนี่นะ
ถ้าว่าสิไล่เลานี่ก็คือแนวนี้แหละแม่เอ้ย ไล่เลาบ่หวิดคือลูกแม่นี่ก็ได้บ่เทิดนี่
บ่วิก็ไปไปเลยมันนั่นนี่นั่น
เลาก็สิ
บักกะลิกมันบ่ให้มาวนมันว่ะ มันแบบนั้นมันซูซี่
เออ
อืม
หาเขาวกินก็สอมันว่ะ
อืม
มันบ่เป็นพ่อด้ามบักเทิดมันก็มันธรรมดา เอามาหยุ่งมาสอสมองมันว่าเจ้าจะอยากมึเด้อมันว่ะ
อืมอืม
โอ้เขาบ่หับแล้วบอกนี่มันบ่เป็นตาเลยบอกไปซื่อๆเลย
อืม
ถ้าสมมุติหาซื้อมีแต่ชื่ออยู่บ้านอื่นเนาะ
อืออยู่ทางอื่น
บ้านอื่นก็
บ่ได้ดอก
มันอื่นบ่ได้
ปัญหาจันเพิ่นบ่รับ
ก่อนอื่น
บ่ได้
อีกเนาะ
อือ
บ่อื่นบ่ได้
เพิ่นบ่รับอีกบัดนี้
เพราะว่าเท่าเทิดนี่เป็นคนบ้านนี้
บ่ได้บ่ได้
คนบ้านนี้เรามีแต่
อือ
ประมาณ
หาซื้อในบ้านนี่แหละ ถามในบ้านเบิ่งแหละสิ
ทางนี้ก็หาแค่นี้แหละ
ว่ามีดินไสแหน่
อือ
สิจัดแจงให้เราอยู่ได้หั้นนะสองผัวเมียเราบ่ให้ไปวุ่นวายและสร้างความเดือดร้อนต่อผู้อื่นปลุกตูบให้เลาและซื้อข้าวซื้อน้ำให้เลาเพิ่นว่าหั้นนะ
ไปลองปัวเมียเราเบิ้ง
ลองผัวเมียเลาเบิ่งหั้นนะ
ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเนาะ
คิดว่าอาการเดือนหนึ่งสองเดือนนี่อาจจะดีขึ้น อาการน่าจะกลับมาปกติ ว่าซั่นนะตามเพิ่นว่า
เมื่อบ้านเขาได้สบ่ได้บ่หมกเถิด
ลูกชายเจ้าเพิ่นบ่เมื่อบาดนี้
ทาง
อืม
ลูกชายเจ้าก็บ่
เมื่อบ้านพ่อบ้านแม่เขาบอก
เออลูกชายเจ้าเพิ่นบ่เมื่อ
เขาบอกบักเถิดนะเมื่อเขาว่า
อืม
บ่เมื่อ
เราเพิ่นบ่เมื่อ
เขาจมอยู่ได้พร้อมนะเขาเว้าอยู่ไผก็บอกขาบักเถิดแต่กูได้ก้นกูเปิดกูเบื่อเขาว่า
อ้า
อะไรเลย
เจ้าให้ฆ่าเลย
อ๋อขาอยู่ป่าอยู่ดงก็ยมันมีแห้งเขาจมเดียวเขาพี่ลึกอะไรมันโคตรมันเหลืออะไร
บ่ว่า อืม
อืมเอาไปเอามาคนดีก็เป็นบ้าตัวเองว่ะเขาขาบักเถิดถือว่าจบเลยคืออยู่คนเดียวว่ะ
อืม
ว่าไปสิเลย
แต่ว่าเวลาเมียเราเว้าเราบ่ได้เถียงเมียใด
เออบ่เทียงแหละถ้าเบิ่งกว่า
อืม
มันบ่เทียงมันบ่เทียง
คือเป็นคนแบบ แบบธรรมดานะบ่เถียงนะเมียว่าไง
บัดกับแม่กันบ่ได้เว้าแล้ว
เถียงบ่นำแม่นี่
โอ้มันบ่ทันได้ขึ้นบ่ชันมันสิดึกกระตุกใส่หัวแม่ซะบ่
อืม
ตัดโถ
อืม
บักเถิดเห็นว่ามันใหม่ๆแน่น่ะแล้วมันเห็ดนำบัดเดียว
ว่าเห็นนิ่งๆอะเนาะ
อืมแล้วมันสิดึกอันกระตุกใส่หัวตัวเองบ่มันขวางคือหยังเลย
อืม
เดี๋ยวได้เขาให้เลยมันเห็ด
แล้วขอซื้อในไรอ้อยนี่ให้เพิ่นเจไรอ้อยเขาเพิ่นอืม
นี่แหละ
เจไดอ้อนี่บ่ได้ดอก
ไกลโพดไหมอย่าเขาจูดอย่าเขาจูดอ้อยอีกได้ไหม
บ่ได้แล้วมันอยาก อืม ย่านแล้ว
อืม
บางมันดังไพ่ตาทางลงเงินเดี๋ยวบนลงเงินนะ
อืม
เดี๋ยวบนลงเงินนะมันดังไพ่เจ้านี่
อืม
เดี๋ยวคืนนี่
จูดทิมเบิด
สังกะสีสังกะสีเห็นบักดีๆหนึ่งมามาใส่ไพ่จนแหมหมด
ปัดโถ
เห็นในตลาดเที่ยงน่ะ
เฮ็ดไปทั่วทีมเนาะ
อืมบางเน้นเฮาก็คิดว่าไปเลยได้มันว่ะแล้วเฮามาขึ้นหาตะเกียงก็บ่เห็นน่ะไปเห็นอยู่หลุม
อืมจริงล้อมหมด
มันเมียมันเห็นนะมันเข้าบ้านนะ เห็นบอกมันบอกบักเทิดตีคอยบักเทิดตีคอยบ่ตีได้แล้วมันเขาไหลมันเรียกว่าไปแม่ว่าไปแม่บอกบักเทิดนี่พามันหนีว่าไปอยู่จากอยู่สิได้น้ำลังก็จบเจืออยู่
เบา
บอกจั่งใดก็บ่ฟังเนาะให้ไปอยู่พู้นบาดเมียก็บ่อยู่บาดนี้
อืม บ่บ่บ่
เราบ่จักบ่อนทำมาหากินแล้วคันมาอยู่
อืม
อยู่พี่บ่อนฮู้จักบ่อนทำมาหากินแบบใดอยู่พี่คือบ่เห็นทำมาหากินเนาะ
อืม
มันสิหากินไปชัง มันบ่มีบ่ไปหาซื้อติสิไปเลาะตายทางไหนอยู่หั่นนั่นนี่ก็คือกันนั่นแหละ มันขี้ข้าน ไปอยู่ไสมันสิลม คนขี้ข้านอยู่ไสบ่ล้มดอก ดุเห็ดขี้ข้านเลยอย่าบางนิดว่าบางได้ทานนะทิมสะอยู่นำมันกะแถวเตาอะมันว่ะเฮาบ่สนแหละมันว่ะบอกก็บ่ฟังเฮาจะผิดกันก็พอเฮามันว่ะเนี่ยมาเถอะพอมันไปเว้าว่าแล้วมันบ่เฮ็ด
เป็นไผๆก็เว้าแหล้วเนาะ
เฮ็ดมันก็ เออมันถิ่มสะถิ่มใช่ทาน จูดมันนั่นหมดควันแต่หึงแล้วก็บ่ควัดบ่ยังบ่อัดว่ะมันก็ไปขี้เท่าเลยว่ะหายเลย
อืม
นอน นอนอยู่หั่นบ่ได้วนได้ว่ายนอนเห็นบ่ไปไปยามได้นอนยามได้นอนเต็งปลุกวันเนี่ยเถอะเถอะก็ซื่อๆอยู่ไหวเอาขี้อันเสียมนั่นโยแขนมึงบึงว่ะเทิดเทิดซื่อๆโยว่ะฮือว่ะโธ่มึงนอนขักเนาะไปแม่ว่ะเอามึงสิไปพวกเขาไหลเมียมึงพวกมาเลยเหาะเที่ยงคือเมียก็ได้ขึ้นเที่ยงข้าวเดียวหนึ่งเอาเที่ยงเขาไปบอก
อืม
เขาไหลเด้ว่านเนี่ยเขาตีได้
บ่าวให้เอาบ่าวสิงไปบำบัด
มันโพดแล้วบ่เห็นว่ามันสินอนแถวไหนบ่เห็นบอกเลยแถวห้องของห้องแค้นนะยังวันได้โทรถามเขาอยู่ในทึงนะไม่โทรบ่อ่อย
ไผ
โทรถามอีเดือนนะ
มีบ่เบอร์ทางนั้นก็ได้
โทรถามมึงเขาตัวนั้นมันเศร้านี่ผมว่าได้โทรถามบอกเธออยู่หันหรืออยู่ใส
อืม
อยู่คนละบ้าน อยู่คนละเมือง อยู่คนละหม้อง
บ่แม่นธรรมดาเนาะ
จักก็ไปแบบบักเถิดเว่าคือว่านน่ะบ่จัก
ไปไปได
ว่าว่าไปคนละที่ละทางว่ะเนาะ
ไปไผไปมันล่ะ
ไปคนละทาง
ไปไผไปมันว่ะจักสิไปทางใดจังวะบักเถิดก็ได้
บ่ได้ธรรมดาเนาะ
อืมบ่เป็นธรรมดาติงไปนำหาเห็นนะก็เลยเอาเงินน้ำมัน เอาเงินมาเลยเงินนี่บ่ให้บาย
เออพอแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เงินนี่ บ่ให้จับ บ่ให้จับเงิน
อันนี้ก็ได้
เมียคือกันพ่อกันบ่ให้จับ
หนักแล้วหนักแล้ว
เรื่องนี้
หนักแล้ว
เออ
พ่อน้องแพทย์เอ้ยเนาะ
จับเงินแล้วมันคือว่าไปทางใหม่เลยได้
อื
อื
จับเงินแล้วไปทางไหนรถ
เฮาในเฮาอะไรบริสุทธิ์โยมันได้หังมันเอาไปเองมัน
โอ้
บ่มีไผอยากให้ลูก
เอาเงินตกมือมาเลยดิ
บ่อยากมีไผอยากให้ลูกเป็นแนวนั้นเนาะ
อ่าเออว่ามันแก้มันว่าเอาให้เงินเอาให้เฮาอยากซื้อยังซื้อแล้วแล้วแต่เพราะว่า
สิไปเว้า
อืม
เห็นอะไรบ้านี่เออ
กันนั่นบ่ได้เด้อเนาะ
เงินในมือเฮาพัดว่าได้ไหม
เออเงินในมือเฮาค่าข้อเลยดิ
อืม
อืม
จักหน่อยสิเป็นโทษอีกผู้
เอาแล้ว
ผู้อั่นเอาเงินให้
เห็นว่าทานนะเขายังบ่ซื้ออะ
เขาบ่
ยังหาเขาบ่ซื้อได้
เขาบ่ซื้อบ่คันทานน่ะ
เขาก็ทำเขาแล้วเออ
เอ
เขาก็ทำแล้วบ่ได้เขาว่า
อ บ่ยอมซื้อได้พอแพทย์เด้
เขาบ่ซื้อได้
ทานน่ะ
ซื้อแล้วมันซื้อให้ขายไม่ขายมันให้ซื้อให้มัน
เอาเด้
อืม
อ้าวเอามาจากใช้เงินน่ะ
จักหน่อย เออจัก
เขาว่า
จักหน่อยสิเป็นโทษย้อนชื่อทานอีก
เออ เขาก็บ่หันซื้อ เขาก็ได้
เพราะว่าชื่อของโจรเนาะ
เอาเลยของจนกับว่าแมนบ่ของจนกับแมนเอาเงินไปแล้วมันก็บ่ได้นี่มันบ่ได้อิหยัง
เอาเงิน บ่ได้เฮ็ดในความดี
เอาแล้วมันไปคุ้มทางอื่นมันพ้นบัดนี้มันนั่นเป็นกว่าเก่าได้บัดนี้
โอ้ไผรับผิดชอบเนาะ
คนนั้นแล้วซื้อถ่านให้เพราะว่าขายถ่านให้มันแล้วเพราะว่า เอาอีเลย เว้นเลย เขาก็บ่หานซื้อทานกัน
โอ้ นอนใช้คือเหนียว
ขึ้นนี่
จะว่าอันนางใบนี่
เขายันนอนนาลุงเงินบ่หรือใดหรือนอนสิใด
เอ้า หรือบ่ได้นอนเลยบ่
จะบ่นอนดอก
บ่มีที่นอนเนาะ
อยู่กลางบ้านเมื่อคืนนี่สิแม่
เออ
อาละวาดอาวุ่นวายในกลางบ้านน่ะ
บ่นอน อือเขาก็ย่ามได้คืนนี่ย่ามเขาก็เนื่องไผ่บนเขาไหลกัน
เออเมื่อ
ทหารน่ะบ่
เมื่อวานนี่ทหารลายให้นะเมื่อวานนี่
พวกของร้อนเขาแล้ว เอาวานเนี่ยเขาก็มาหลับเท่านั้นดิของมันขึ้นไปหาวุธนะนั่น
เขาบ่อยากเก็บไว้เนาะ
เออ เออเขาก็อยากให้เอามือเขาว่าว่าเมื่อบ้านพ่อบ้านแม่เขาแล้วเออ
ทางการจะตั้งเขานะบ่
เขาก็อยากจะอยู่แล้ว
ทางแม่เพิ่นก็
มันวุ่นมันวายเด้ซะ
จักทางใดคือว่าทางแม่ทางใดเขาบ่รับบัดนี้
มาหับก็เห็นมันวุ่นมันวายเขาก็อยากให้เอามือเขาว่าฮะ
ลูกเจ้าเนาะ
บ่ฮับบ่เป็นแล้วลูกเนาะ
เมื่อบ้านไผเมืองมันเขาบอก
ลูก อืม
เอาไว้ในนี่แม่นยีดอกบักเทิดกะคือบักเทิดแล้วมันก็บริกุ้มกันคือแบบนี้แหละ
ท้าวเทิดนี่เราเป็นจังใดก็อย่าบ้านนี้ต้องฮับเพราะว่าเราเป็นคนบ้านนี้
คือ แบบนี้แหละ
เราเป็นคนบ้านนี้
แม่น
บัดนี้เขาวับบัดนี้เมียบักเทิดอ่ะ
เออ
คนละบ้านบ้านอื่น เจ้าพม่าอันวุ่นวายบ้านนี้
เจ้ามาวุ่นวายโพดเนาะ
อะไร คือวันบ้านที่น้ำอ้อยนั่นกับน้าเทิงน่ะเขาเย็นหูแล้วเนี่ยนี่
เป็นอะไร
อืม
เห็นแล้ว
เงียบแล้วมันมาอยู่ทางพี่
เออ
เงียบแล้ว
บ่ บ่ได้
ข้อยสงสัยว่าไอ้เทิดนี่ถ้าบ่เห็นก็แม่นฮ้อนบ้านนาทึงข้อยว่า
มาวุ่นแถวนี้อีก อืม
ไอ้เทิดนี่
ทางเบิ้งจะว่า
จักมือสองมือสิมาอยู่บ่เนาะ
เห็นอะไร จาก
จักสิมาหรือบ่
จากมันสิมาจากมันสิไปทางใดเมียนั้น
น่าหนักใจนะอุกบ่คืนนี่
เมียเนี่ยก็บอกนี่ดอก ก็ถึก
คืนนี้เห็นบ่คืนนี้
เห็น เข้าไปวนนะวนโมแหละ
วนหมู่อยู่หั่น
โอ้โหวนอยู่หั่นแหละมันกระทึกอยู่หั่นแหละ
ผัวหนี้แล้วยังบ่หนี
ฮึ
มา
เทิดเนี่ยจักมันสิอยู่ทางใดมาจักน้ำมันจังหวะ
บ่แม่นพากันเมื่อบ้านเมียแล้วบ่จักเนาะ
มันได้ถึงบ่
พู้นแหละพู้
จังหวะจัก
จุดชุมลำทวายพู้นแหละย่าง
ท่าน
บ่
เมื่อบ่จัก
ได้ฮอดดอกบ่ฮอด
บ่บ่ บ่เมือ
บ่ฮอดเอาเมื่อดอกเมียนี่ยันเลาะอยู่แถวนี่แหละ
โดย
อืม
เขาบอกว่าให้เขามา
เพราะว่า
เช้านี้ยังเห็น
เอาเขานะ
เมียนี่ทั้งสาวใบกับบ่าวเทิดนี่สิบ่ไปบ่อนอื่น
ที่อยู่แต่บ้านนี่เนาะ
สิอยู่แต่ในบ้านนี่
สิอยู่ในบ้านนี่ก็ยังพังความก็ยังคาอยู่มันบ่พังกันติ
เพราะว่าทางอัน
อ๋อ
ชาวใบว่าแล้วว่าไอ้เทิดไปชัยสิไปหั่นแต่ว่าไอ้เทิดมันบ่ยอมเมื่อบัดนี้
แม่น ไปทางอื่นบ่าวเทิดก็บ่ได้มีพี่น้องบัดนี้
บ่มี
แล้วเราบ่ได้
เราก็
สิไป
เมื่อ
เมื่อบ่ได้บอกเถอะเราก็เมื่อบ้านนี่แหละ
ทางใด นอกจากว่าวนเวียนอยู่แถวนี้บ่าวเทิดนี่ ทางออกที่ดีแหละมีแต่ว่าหาที่ดินที่ดอนนั่นแหละ
แถวนี้มันก็ อืมปัญหาคันมีผู้ขายผู้นะ
จัดแจงให้เลาอยู่
สมมุติเราซื้ออยู่
บ่ให้เลาไปเดือดร้อน
สมมุติเราซื้ออยู่หน้าลุงเงินพู้นเด้ซะ
บ่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่น
ได้บ่สมมุติ
จักแล้ว
สมมุติว่ามี
เลาสิบ่ขายอยู่พู้นน่ะ
มาลงเงินแล้วไปแล้ว
มีผู้แบ่งผู้ปันเนาะ
ลุงเงินบ่ขายบ่
แม่นเลาลุงเงินเลาสิบ่ขาย
อา เราอยากให้ออกนี่จากวิดินลาวเนาะ
อืมเรายังมาให้แล้ว
นี่นะแถวนี้
เราก็บ่อยากไปกวนแล้ว
แถวทางเข้าบ้านนี่เนาะ
จักแล้วแถวนี้
แถวเขตนี้ก็ได้
ก็เลยถามเบิ่งแถวนี้
อืม
ลองถามเบิ่งหั้นนะลางเทื่อมีผู้ขาย
ถามมึงจ้าอันนั้นแหละในซ้อนนี่แหละ ถามเขา
พอดีลมตูบลมหยังนี่นะ
อืม
พอดี
ก็บ่อยากให้ใหญ่ให้โตแหละเนาะเอาไปจ้ะ
แม่น
แม่น
พอได้ปลุกตูบซุนี่ก็ปานได้นอนเนาะ
ถ้าก็
เป็นไปได้บ่คะแนนแม่ไปถาม
มันบ่อยากให้
สิบคูณสิบนี่ก็ได้นะ
ลองเบิ่ง
แม่นๆประมาณนี้แหละ10คูณ10 พอดี
อ่าพอดีปลูกตูบ
เพราะว่ามีผู้ถามมามา
ปลูกฐานอยู่ให้เราอยู่
คันว่าเฮ็ดโตเพีย
คือกัน
ให้เราอยู่สองคนผัวเมียม่อๆแมะๆไปหั้นนะ
ยังแหละเออคันว่า คันมันบ่เหมาะแม่แม่นั่น
คันสมมุติว่าเราเอา
คันพลาดเฮ็ดโตเฮ็ดหยังไปมันบ่เหมาะแม่แม่ก็
เอาเมียเราบ่พังเราก็ผูกไว้เนาะ
บ่ว่าอีแหล้ว
แม่นให้เราอันนี้แล้วก็เอาเอายาให้เลากินหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ให้เลากินยาตลอดนี่สติเลาอาจสิกลับมาได้อาจสิดีขึ้น
ยา ยาคันเขาบ่เฮ็ดนำอันนี้
แม่นแล้วเราก็บ่ต้องให้เงินให้คำเลาหั้นนะซื้อ
คันเขาเฮ็ดนำอันนี้นั่น
หรือหรือว่าสมมุติว่า
แต่ข้าวข้าวน้ำให้ซื่อๆ
คันผูกเมียไว้เพิ่นยังผัวได้บัดนี้
ผัว
สมเอาสม
อ้าว
ผัวไปเอามาให้กินเนาะ
เอาไปนี่สมมุติว่ามีที่มีทางอยู่แล้ว
อ้าว
สมมุติว่าตำรวจจับเข้าไปแล้ว เอาเขาออกมาเขาก็มีบ่อยู่บัดนี้
แม่น
บัดนี้
มันมีอันนั้นอยู่ใด
แม่นแล้วมีเปอร์เซ็นต์
คันนั้นผูกเมียไว้ผัดผัวได้บัดนี้เลาะ
ผัวไปเอามาป้อน
อ๋อ
อืม
เลาะได้บัดนี้
จะได้เจ้าก็บ่หวิดแหม่
หาเงินได้เลาะโอ้ยเมื่อยเลย
บ่หวิด
คิดว่าเขาบ่ออกน้ำมัน
คือว่าไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่คือบ่เทิดเลาไปเฮ็ดนี่เจ้ายังสิได้เป็นโทษนำเลาอยู่ถ้าว่าเราไปเฮ็ดก็ได้
อือ บอกกันเมื่อยเลย
มันบ่หวิดเดะพ่อแม่ลูกน่ะตัดขาดกันบ่ได้เดะ
เมื่อยเถอะ
แม่น
อันบักเทิดเนี่ยมันบ่ได้เว้า
มีแต่ว่าหาทางออกที่ดีคือให้เลาอยู่มีแต่กล่อมเลาอยู่แบบบ่ให้ไปสร้างความวุ่นวายหั้นแหล้ว เข้าไปบ่หวิดเด้
เออมาจากบ่อนถามบ่อนเว้า
จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ
แม่น
คันแต่ว่าอย่าให้เด็ดขาดเงินนี่
แม่นมีแต่ว่าพยายามบ่เอาเงินเอาคำให้แต่เลาหั้นแหล้ว
เออบ่ให้
ให้เลาไปซื้อนั่นซื้อนี่
เออมันอย่างมันหาวเอง
ไปซื้อตัวเดียวหั้นแหล้วเว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮาบ่ได้ให้มันเด้ เออหาวเองมัน คันเฮ็ดแนวนั้นให้เลย
เป็น แม่นอยาก
อืมมันจักแบบใดเลย
แล้วบัดนี้ได้ก็สมมุติว่าเลาหิวแรงแล้วไปหารับจ้างไปซื้อนั่นก็
อืม
คือสิบ่มีไผขายให้เลาหรอกนำบ้านบัดนี้ถ้าลูกว่า
นั่นแหละว่าเลย
สิสิหาซื้อยากอยู่แนวนั้นก็ได้ เขาก็สิย้านเติบเดะแม่เอ้ย
อืมมันวน
แม่น แล้วก็สิห่างๆไปบางทีอาจสิอันนี้ก็ดีขึ้นก็มีเนาะ
แม่นแล
เราเว้าบ่
้ว
แล้วคำมันสิอันนี้
ได้เดะ แต่เราให้โอกาสเลาบางทีเลาอันนั้นก็มี
คำมันสิเปลี่ยน
อืม
เว้าบ่ได้คนเรา
ย้านแต่มันคือเก่าเนาะ
อย่าแต่มันบ่เปลี่ยนแน่นอน
แม่น อืมก็คือ
มันก็อื้ออื้ออยู่พอมาบอกค่ะ
คือพ่อลุงอัน
อื้ออื้อแหละ
คนนั้นเพิ่นเว้าหั้นแหล้วตอนเพิ่นอยู่ในเถียงนี่ลูกผู้ใดจนได้แก่ใช้รถน่ะผู้แก่น่ะแล้วเลายังกลับมาปกติซะยัง
อืม เออ อันนั้นก็
ยังมาเป็นคนดีซะ
บักผดมันบ่ได้ดื้อได้หยังได้อันนั้นพิษกับกับพอให้พอให้ได้นะ
เด้
พอมันให้ซื่อๆนะ
บัดนี้คนมันบางเทื่อมันเป็นใจเป็นหยังก็มีเดะแม่เอ้ยกลับมาเป็นคนดีก็ได้เดะกลับมาเป็นคนดีก็ดีไผบัดนี้
อันนั้น บักผด มันอยู่กรุงเทพพุ่น
อันนั้นก็ดีแม่เองเดะลูกของแม่บัดนี้
มันให้พอมันให้
อืม
เราเป็นคนใจฮ้อนเท่านะ
อื ม
คนเฮือนใกล้คอยแหละเราใจฮ้อนหมัดชะก้นรถไทยแก่ว่าคืออะไร
โอ้แฮ่งทรมานแล้วอะนะ
เราเห็ด
แก่ลูกมาใส่รถแก่
อ๋อ
แก่แล้วเนาะเว้าบ่ฟัง
เราเห็ดใส่ลูกเราหั่นแหละ
อ
อืม
เราอยากให้ลูกเรา
า
อืม
บอกบ่ฟัง
แฮ่งอันตราย
มันดื้อแหละ มันก็บ่ได้เห็ดแนวอื่นดอก มันเถียงเรา
โอ
เถียง
้
เราบอกว่ามันเถียงว่าคนนั้น
เถียงตัวเถียง
โดยโดย
มันหักใหญ่เด้ลืมย่อยคอยแหละ แล้วก็พอดี
แต่ว่า
แม่ละมาเอาในนี่
โดย
เออก็ดี
กูจะพังมันเบิ่งพอว่า
โดย
แกจะรถไทยว่าพี่ภาษาไปไร
แล้วก็เป็นคนดีอยู่บ้านนี้
มาเห็ดใส่ เอามันก็คนดีแล้วพอมันก็ดี แล้วก็ดีแล้วเราอยากหายเห็นไหมจ๊ะ
โอ้
เราก็บ่ได้พิษได้แห้งเนาะมันก็บ่ได้แห้งเนาะเราเห็ดใช่มันแหละมันไปกรุงเทพก็มันเห็ดเฮือนหลังมันใหญ่ข้างเฮือนข่อยเด้ไปหาเงิน
โดย
เป็นคนดีซ้ำบัดนี้นะ
เออพอก็แม่แม่ตะกี้ก็อยู่ตุ๊บ
หั้นเด้เราบ่ฟ้าว
อืม
ตุ๊บเฮือนน้อยนะทางขาง
ดูถูกเพิ่นเดะบ่ฟ้าวตัดสินเดะบางคนอนาคตบางทีอาจสิกลับเป็นคนดีก็ได้เดะ
อืม
ถ้ามีโอกาสได้ปัว
อืมมันก็ไปกรุงเทพ
แม่นถ้าว่าเรามีโอกาสได้ປິ່นได้ปัวหั้นนะ
บักผดมันก็ได้มันบ่ได้เฮ็ดหยังดอก มันพิษมันหายกันซื่อๆบ่ได้เฮ็ดน้ำมือน้ำยาน้ำหยังน้องมันนั่นของคนหากใหญ่มันสิไปทางใดไม่ได้ไปขายเครื่องน้ำผงน้ำข้นแล้วมันก็ได้
อ๋อ
เขาไปขายเครื่องขายของมันก็ไป พอมันคนใจฮ้อน
โดย
มักเทิดนี่แหละแหละเราฉันร้อยมันมีบัตรอาศัยกับมัน
ซื้อ ซื้อดินในบ้านนั่นแหละเนาะ
มันบอกเป็นตา
เพราะว่าเราสิไปอยู่ทางอื่นบ่ได้
อยู่ทางอื่นบ้านอื่นเพิ่นแฮงบ่ฮับแล้ว
เพิ่นแฮ่งบ่รับแล้ว
บ่เอาแล้ว
นอกจากบ้านเอง เพราะว่าเทิดก็เป็นคนบ้านนี้อยู่แล้วหั้นนะจั่งใดก็ซื้อได้จั่งใดก็อยู่ได้
จักสิเป็นไปได้บ่หั้นนะความจริงเนาะ
ครับ
ปาโตพี่น้องเอ้ยข้าวเพิ่นเพิ่นตัดข้าว
แม่น แต่ว่าทางออกที่ดีอยากส่ำนี้เนาะบ่หลี
อืม งัวเด้
ฮะ
อืม
งัวเด้
งัวน่ะตัดอันนี้ฮะ
งัวตัด
โอ้อันเบิดถงอันนี้ได้
เอองัวตีอันนี้ใครอยู่ในหันเอาตู้เข้ามานี่
งัวกินเนาะ
อ๋อ
เออ มันลืมอัดเด้มันนอนตะแรง
คิดว่าตัดข้าวแล้วคือว่าเบิดถงคักแท้นี่
อยากเข้ามา เอองัวเราเลี้ยงแล้วเราเอามาแล้วบริคัง
ตอนได้บ่แม่นตอนให้มันขึ้นใหม่ตัดให้มันขึ้นใหม่
เออ
โอ้โฮคิดว่า
ใส่ปุ๋ยและ
มีแต่ว่าฝนตกแล้วเอาปุ๋ยใส่นี่ก็งามคือเก่า
เราสิใส่ปุ๋ยให้
กินเบิดคูไห้อีหลีเนาะอันนี้เนาะ
เออ ลงคุณเลย
ป๊อ
งัวสี่ห้าสิบโตมันก็หมดแล้วบ่แม่น
โอ้ยงัวเป็นคอกนี่ เนาะมันลุมมา
ข้าวส่ำนี้แม่นมันรวมเข้ามากินหมด
อืม
อันนี้ถือว่าเห็นไวเดะถ้าบ่
เออ
ถ้าช้าแน่นี่จำกว่านี้เดะ
เออพระเจ้าเรามาไหลเอง
สังเกตแต่โดนๆแล้ว
ห่า
หมอเนี่ยมันเมื่อตอนเช้า
ได้ว่าเอ้า คือว่าข้าวงามอยู่แล้วคือตัดอันนี้ว่าจนเบิดพู้พู้
เออบ่แม่น งัวกินผู้ลง
เออ
ก็ว่าตัดใบบ่บ่แอน
ข้อยคิดว่าตัดไว้แล้วข้อยสังเกตแต่โดนแล้วอันนี้น่ะ
อืม อืม
คือว่าข้าวงามอยู่คือเป็นแนวนี้วะบัดนี้ แท้งัวกินข้าวพุ่นเนาะพี่น้อง เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปไปก่อน.
ยังแล้ว